ขอนอบน้อม คุณพระศรีรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้จิตตะพุทธะ ขอนำเสนอเรื่องราว สาระดีๆเช่นเคย ซึ่งในวันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ พกไว้ ไม่มีอับจน กระเป๋าสตางค์มงคล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถูกสี ถูกโฉลก เปิดทางเงินเข้า มั่งคั่ง ร่ำรวย ท่านผู้ฟังคะ ในช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนผ่าน จากปีเก่า เข้าสู่ปีใหม่ หลายๆท่านก็คงอยากจะเปลี่ยนแปลง อะไรหลายๆอย่าง เพื่อให้สิ่งดีๆ เข้ามาสู่ชีวิต ซึ่งสิ่งแรกที่ควรจะเปลี่ยน นั่นก็คือ กระเป๋าสตางค์ค่ะ เพราะบางคนก็ใช้กระเป๋าสตางค์จนชำรุด หลุดลุ่ย ทำให้เงินทองรั่วไหล เก็บเงินไม่อยู่ เหมือนเงินทะลุออกมา สมกับสภาพกระเป๋า ทั้งนี้ ในหลักความเป็นจริงแล้ว การใช้กระเป๋าสตางค์ที่มีสภาพยับเยิน ก็ยังทำให้บุคลิกดูไม่ดี รวมถึงเงินยังมีโอกาสหล่นหาย ตามรอยรั่วของกระเป๋าสตางค์อีกด้วยค่ะ ซึ่งในการตัดสินใจซื้อกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ หลายคนอาจมองที่รูปลักษณ์ภายนอกเป็นอันดับแรก ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หรือลวดลายของกระเป๋า โดยส่วนใหญ่จะเลือกตามความชอบ ตามรสนิยมของตัวเอง แต่สำหรับคนที่เชื่อเรื่องโชคลาภ ก็มักจะมองหากระเป๋าสตางค์ที่ช่วยเสริมดวง เพื่อเพิ่มบารมี เรียกทรัพย์ เงินทอง ไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ซึ่งในคลิปนี้ เราก็มีเคล็ดลับ การเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ การเลือกสีกระเป๋า เสริมดวง ที่ถูกโฉลก เลิกเปลี่ยนกระเป๋า รวมถึงวิธีการเก็บเงินในกระเป๋า ให้เรียกทรัพย์ เมื่อพกติดตัว ทำให้รู้สึกมั่นใจ มีความเชื่อว่า เงินทองจะไหลมาเทมา ทำให้ไม่ขัดสน ซึ่งก็มีผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่าน ได้แนะนำ สีกระเป๋าสตางค์มงคล รวมถึงเลขเงินขวัญถุงนำโชค พร้อมเทคนิค เพิ่มแรงดึงดูดโชคลาภ ที่จะช่วยให้กระเป๋าสตางค์มงคล ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ใช้แล้วช่วยเรียกทรัพย์ ส่งเสริมดวงการเงินให้มั่งคั่ง มั่นคง เพิ่มเงินในกระเป๋าสตางค์ของท่าน ให้ตุงทั้งปี มีดังนี้ค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ กระเป๋าสตางค์สีม่วง จะช่วยเสริมเรื่องการเงินและความมั่งคั่ง สีเขียว เสริมเรื่องการเงิน ทรัพย์สิน และโชคลาภ ส่วนเลขเงินขวัญถุงของคนเกิดวันอาทิตย์ เลข สี่ห้าห้าสี่ จะช่วยเสริมการค้า สติ การเจรจา สี่หกหกสี่ เสริมการค้า โชคลาภ ห้าหกหกห้า เสริมการเจรจา โชคลาภ คนที่เกิดวันจันทร์ ให้ใช้กระเป๋าสตางค์สีม่วง จะช่วยเสริมให้การเงินมั่นคง มั่งคั่ง ร่ำรวย สีส้ม เสริมความโชคดี มีเสน่ห์ และเสริมดวงด้านการงาน เลขเงินขวัญถุงของคนเกิดวันจันทร์ สี่ห้าห้าสี่ เสริมการงาน เมตตา สี่สองสองสี่ เสริมการงาน การเงิน ห้าสองสองห้า เสริมเมตตา การเงิน คนที่เกิดวันอังคาร ให้ใช้กระเป๋าสตางค์สีส้ม จะช่วยเสริมให้เงินทอง ไหลมาเทมา รับทรัพย์ตลอดปีค่ะ ส่วนสีดำ เสริมด้านเงินทอง ทรัพย์สิน การงาน ความรัก เลขเงินขวัญถุงของคนเกิดวันอังคาร สามห้าห้าสาม จะช่วยเสริมการงาน การเงิน ห้าห้า เสริมการงาน โชคลาภ ห้าแปดแปดห้า เสริมสติ โชคลาภ คนที่เกิดวันพุธกลางวัน ให้ใช้กระเป๋าสตางค์ สีทอง และสีดำ จะช่วยเสริมเรื่องเงินทอง เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋า สีฟ้าและสีน้ำเงิน เสริมเรื่องโชคดี มีเสน่ห์ คิดสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนเลขเงินขวัญถุงของคนเกิดวันพุธกลางวัน สี่สองสองสี่ สี่หกหกสี่ จะช่วยเสริมการงาน การเงิน ห้าสองสองห้า ห้าหกหกห้า เสริมเมตตา การเงิน สี่ห้าห้าสี่ เสริมการงาน เมตตา และคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ให้ใช้กระเป๋าสตางค์สีแดง เสริมเรื่องการเงิน เสริมการงาน การงานประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น สีขาวและสีเหลือง จะช่วยเสริมเมตตามหานิยม และเสน่ห์ แถมการเงินยังคล่องมืออีกด้วยค่ะ ส่วนเลขเงินขวัญถุงของคนเกิดวันพุธกลางคืน สี่สองสองสี่ สี่หกหกสี่ จะเสริมด้านการงาน การเงิน ห้าสองสองห้า ห้าหกหกห้า เสริมเมตตา การเงิน สี่ห้าห้าสี่ เสริมด้านการงาน เมตตา สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ให้ใช้กระเป๋าสตางค์สีแดง จะช่วยเสริมเรื่องเสน่ห์ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ทำสิ่งใดก็มีคนเกื้อหนุน ประสบความสำเร็จ สีขาวและสีเหลือง ช่วยเสริมดวงการเงิน เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋า ส่วนเลขเงินขวัญถุงของคนเกิดวันพฤหัสบดี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ช่วยเสริมเมตตา การงาน สามหกหกสาม เสริมการงานและการเงิน หกหนึ่งหนึ่งหก เสริมโชคลาภ เมตตา คนที่เกิดวันศุกร์ ให้ใช้กระเป๋าสตางค์สีชมพู ช่วยเสริมให้การงานประสบความสำเร็จ ด้านความรักจะสมหวังหรือจะดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ สีเขียว เสริมเรื่องเงินทอง โชคลาภ โดยเฉพาะผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขาย และเลขเงินขวัญถุงของคนเกิดวันศุกร์ ก็คือ สามห้าห้าสาม ช่วยเสริมการงาน การเงิน ห้าห้า เสริมการงาน การเงิน และเมตตา คนที่เกิดวันเสาร์ ให้ใช้กระเป๋าสตางค์สีแดง จะช่วยเสริมเรื่องการงาน การเงิน และโชคลาภ สีฟ้าและสีน้ำเงิน เสริมเรื่องเสน่ห์ ตลอดจนโชคลาภ และการเงินค่ะ ส่วนเลขเงินขวัญถุงของคนเกิดวันเสาร์ ให้ใช้เลข แปดหนึ่งหนึ่งแปด เสริมการงาน บารมี แปดแปด สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ เสริมการงาน การเงิน แปดเก้า เก้าแปด เสริมโชคลาภ บารมี ส่วนคาถาโชคช่วย รวยทรัพย์ ของหลวงพ่อรวย ปาสาธิโก เรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภ ค้าขายร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา ให้ตั้งนะโมสามจบ กล่าวคาถาเก้าจบ ตั้งจิตระลึกถึงท่าน แล้วภาวนาตามนี้ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม และในคลิปนี้เรายังมีเคล็ดลับ เสริมดวงความเฮงง่ายๆ ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาฝากท่านผู้ฟังด้วยนะคะ ไม่ว่าจะกระเป๋าสตางค์ผู้หญิง หรือผู้ชาย นอกจากการเลือก สีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิด หรือราศีเกิดแล้ว อาจจะมีการปรับเทคนิค เพื่อเสริมดวงให้เฮง รับทรัพย์ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เรียงธนบัตรให้สวยงาม เพราะเชื่อว่าจะเพิ่มโชคลาภและความโชคดีเกี่ยวกับเงิน สอง เรียงธนบัตรไปในทิศทางเดียวกัน โดยให้หันทิศของธนบัตรขึ้น เพราะเชื่อว่าการทำแบบนี้จะช่วยให้เก็บเงินอยู่ได้นานค่ะ สาม ควรพกธนบัตรติดกระเป๋าสตางค์อยู่เสมอ เพราะเป็นการถือเคล็ด แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์และมีกินมีใช้ตลอด สี่ เมื่อกลับมาถึงบ้าน ให้นำเครื่องราง เหรียญจีน ที่ร้อยด้วยริบบิ้นแดง วางบนกระเป๋าสตางค์ เมื่อคุณไม่ใช้ เพื่อเป็นการชาร์จพลังงาน โชคลาภค่ะ ค่ะ ท่านผู้ฟัง สุดท้ายนี้ การเลือกสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล นอกจากการเลือกสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิด เพื่อเสริมกำลังใจ เสริมสิริมงคลแล้ว หากขยันและตั้งใจทำงาน รับรองว่า รับทรัพย์ตลอดทั้งปี แน่นอนค่ะ ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาสาระดีๆ ที่ได้นำมาเผยแผ่ เป็นธรรมทาน ขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ท่านประสบ พบเจอแต่ความดี คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ